สวัสดีค่ะ ดิฉันศิรวราพรนพรัตน์นะคะ รุ่น หกสิบห้าทับหนึ่ง เลขที่ แปดสิบสาม กลุ่ม สี่ วันนี้จะมาปิดตาท่องสัญญาณชีพครึ่งแรกค่ะ ไปชมกันค่ะ สัญญาณชีพ Vital Sign หมายถึง สิ่งที่บ่งบอกของการมีชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิต สัญญาณชีพประกอบด้วยอุณหภูมิ Temperature ตัวย่อ T ชีพจร Pulse Rate ตัวย่อ พี อาร์ การหายใจ Respiratory Rate ตัวย่อ อาร์ อาร์ ความดันโลหิต Blood Pressure ตัวย่อ บี พี การวัดอุณหภูมิของร่างกาย วัดได้สามทางคือ ทางปาก ทางรักแร้ และทางทวารหนัก อุณหภูมิปกติของร่างกายอยู่ระหว่าง สามสิบหกจุดศูนย์ ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส ไข้ต่ำอยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียส ไข้ปานกลางอยู่ระหว่าง สามสิบแปดจุดห้า ถึง สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส ไข้สูงอยู่ประมาณ สามสิบเก้าจุดห้า ถึง สี่สิบจุดสี่ องศาเซลเซียส เมื่อวัดไข้ได้ตั้งแต่ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้เริ่มทำการเช็ดตัวลดไข้ เวลาที่ใช้วัดอุณหภูมิ ถ้าวัดทางปากประมาณ สามถึงห้า นาที เวลาที่ใช้วัดอุณหภูมิทางรักแร้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เวลาที่ใช้วัดอุณหภูมิทางทวารหนักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที การวัดอุณหภูมิทางทวารหนักในผู้ใหญ่ให้สอดปรอทประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง นิ้ว การวัดทางทวารหนักในเด็กให้สอดปรอทประมาณครึ่งถึงหนึ่งนิ้ว การวัดอุณหภูมิทางรักแร้ต้องบวกค่าที่อ่านได้เพิ่มไป ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส การทำความสะอาดปรอทวัดไข้นั้น ทำได้โดยล้างด้วยน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจาน หรือแช่ในแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นานราว สามสิบ นาที